ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์แจ้งข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ล่าสุดทางทีมรัฐบาลนะครับ เตรียมที่จะ MOU เพิ่มเงินสวัสดิการถ้วนหน้า ใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเนี่ยก็มีโอกาสได้รับเงินมาดูด่วนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ แล้วก็จาก Spring News ด้วยนะครับ โดยทางสวัสดิการทันข่าวเนี่ยเขาก็มีการสรุปนะครับว่าทางทีมรัฐบาลนะครับนำโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยเตรียมที่จะประชุม MOU กับพรรคต่างๆที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เพิ่มสวัสดิการเด็กและผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดทุกขั้นตอนให้ประชาชนได้รับรู้นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายอะไรบ้างนะครับ สตางค์ขอเฉพาะสวัสดิการก่อนนะ ซึ่งในภาพเนี่ยมีหลาย เขาเรียกว่านโยบายมากเลยนะครับ ขอโฟกัสตรงผู้สูงอายุเนี่ยปกติแล้วนะครับ เราจะให้ทุกวันนี้เนาะที่ได้คือตามขั้นบันไดอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน แต่ถ้าหากว่ามีการ MOU แล้วมีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ยจะมีการปรับเงินนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือน ซึ่งจะเป็นไปได้หรือไม่มาลุ้นกันในอนาคต นอกจากนี้นะครับ เงินเด็กเล็กปกติแล้วเนี่ยพ่อแม่จะได้รับนะครับต่อลูกหนึ่งคนคือ หกร้อย บาทต่อเดือนเนาะ ถ้ามีการ MOU และมีการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับ น้องจะมีการปรับขึ้นนะครับ เงินเด็กแรกเกิดเนี่ยเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็อีกหนึ่งนโยบายนะครับที่ไม่แน่ใจว่าอยู่ใน MOU หรือไม่ แต่ว่าก็ลุ้นกันนะครับ คือเงินเดือนผู้พิการ ปกติแล้วเงินเดือนผู้พิการเนี่ยก็คือ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน อายุมากกว่า สิบแปด ปีได้ แปดร้อย ใช่ไหม แต่เขาเนี่ยจะปรับให้เป็น สามพัน บาทต่อเดือนนะ ก็ต้องมาดูกันว่าการ MOU และการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ คาดว่าจะสำเร็จก่อนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนต่างๆที่เราจะต้องลุ้นกันนะฮะ อ่ะ คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้เป็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะ ถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติม สตางค์จะรีบอัปเดตให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ